อ้าวหมื่นเจ็ดพันนะครับ
อ่า เย็บแต่ เข่าหงฟ้าเพชรหงฟ้าลิขิตมวยไทย นี่น้ำเงินครับทางด้านเพชรจันจ้า
อ้าวเหลือมวยอีกสองคู่นะครับเป็นการอย่าเพิ่งกลับนะครับ โอ้แดงในเจ้าถิ่นครับสูงยาวครับส่วนน้ำเงินในจากนู้นแล้ว ปรางกูนะครับ ทีมงานเกียรติเมืองปรางครับ
เอาเอาต่อยขวาเอาแรกแล้ว
โอ้หมัด หมัดมาแล้ว
เอาเสียบติด สาวสวยจากปรางโคครับเจอกับ
หามหามอย่าอย่าไปเขย่าเสียกอย่าไปเขย่าเสียกถูกใจปมมือเอาปมมือเอา
เพชรหงฟ้า
อ่า
โอ้เข่ากับมันครับโอ้
โอ้โอ้หน้าเหงียนหน้าหงายแล้ว
เอา เสียบซ้าย โอ้ขวา โอ้ แม่สาวสวยจาก ปรางโคครับเพชรจันต่อยขวา เอาเพชรหงฟ้า ตั้งเสียบด้วยซ้าย
คู่นี้เพชรตัดเพชรครับเพชรตัดเพชร
เพชรจันจ้าเกียรติเมืองปรางโอ้ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำอ่ะไม่ซ้ำหนูไม่ซ้ำ อ่ะถ้อยทีถ้อยอาศัยหนู
แดงในสาวหล่อครับน้ำเงินสาวสวยจากปรางกู
สาวแท้สิบขวาขวาขึ้นมา โอ้ โอ้รุ่นพี่กับรุ่นน้อง
โอ้หมัดหมัดหมัดมาอีกแล้วเอาหมัดคืน เอาสู้
เอาโอ้ ทีขวาซ้ายขวาซ้าย
เอาอยู่ไม่อยู่ครับ
ทีขวา โอ้ อะไรจะขนาดนานอะไรจะ
ชาญณรงค์จอมหงผู้ชี้ขาดครับ
ขวาซ้ายจับ ต่อล็อก ขวาเดินไป เออดูเดินด้วยกับขวา โอ้ แฟนๆเลย มันต้องอย่างนี้ครับ เออทีมงานเพชรบางรัก กันในขวา จะไปกับขวาซ้ายคืน อ๋อบัก อ๋ออย่านะอย่านะ
เอาแล้วเอาแล้ว
อย่านะ เออเอาใครดีเอาขวาขวาซ้ายขวาขวาซ้ายโอ้ เป็นช่วงปลายยกที่หนึ่งครับแฟนๆครับโอ้ อะไรจะกันไหนนาน นี่มียังกันฟุนไม่ฟันครับ กัดฟันหลุดต่อยขวา ทีมขวาต่อยขวาไปเพชรหงฟ้า จบกับเจ็ดพันบาทครับ เออสาวสวยจากปรางคูครับสาวแท้เจอสาวหล่อครับมาตั้ง ดูว่าทีมขวาต่อยขวาขวาเอ้ยขวาเสียบด้วยเขาขวา โอ้ย ขวาครับเสียบด้วยเขา ขวาตั้งมาศอกซ้ายขวาโอ้ อ้าวเข่าขวามาเพชรหงส์ฟ้า แม่เจ๊จอยเจ๊จอยสั่งโนเสียบ เออของของแล้วเต็มด้วยเข่าซ้ายขวามา ซ้ายไป ล็อกลงล่างนะครับลงล่างโอ้ขวา ตัวเล็กขวางแล้วขวางเอ้ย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  อย่านะสี่แล้วเอาขวา สักขวามา โอ้ยคอห้ามต่ำคอห้ามต่ำโอ้ย โอ้ย ยังก็ยังอยู่ยังอยู่ แข้งขวาครับ
โอ้อย่าหมดอย่าเหี่ยวครับ
ต่อยขวา สีขวา
ใครจะหมด
ต่อยขวา หมดกับเขาแล้ว โอ้ เฉียดอยู่เฉียดไปก็เอาแข้งซ้าย ตัวท้ายๆนี่จะเป็นอย่างไรครับถีบขวา แข้งขวาต่อยขวาเข้ามาล็อกใน ขวางขวางโอ้ย แม่ยังยกแข้งยกขาและต่อยระหยระแรงนะ ทั้งคู่ ต่อยขวาเข้าไปล็อกโอ้ยลูกขวาคอตัดซ้ายซ้ายโอ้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 ย ขวางขวางแล้ว ซ้ายเอาซ้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยชี้ไปชี้ไปต่อยขวา โอ้ยแฟนๆเอ้ย หยุด หยุดออกขวา ซ้าย ขวามา ขวางซ้ายขวาไปศอกซ้ายศอกขวา โอ้ย ศอกขวา โอ้ย โอ้ย ต้องรัดใจแล้วใจขวาลำตัวขวาโอ้ยศอกขวาเสียบแล้วเอาขวา ขวาเอ้ย ขวามา
โอ้ใครจะหมดครับเกมนี้ใครจะหมด
เฮ้ย
โอ้อยู่ไม่อยู่
เฮ้ ย
โอ้พอๆกันครับ
โอ้ย เจียดอยู่เจียดไปนะอย่างนี้ โอ้ยขวา โอ้ย ต่อยขวา จับได้ตั้ง โอ้ดูลูกขวาครับจันจ้า เฮ้ยตีแล้วก็ขวา มา ขวาเอาของ โซ่ มา อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้นเจ็ดต่อยเป็นต่อยใหญ่ต่อยขวา ต่อยทีขวาไป จบจบที เออดูต่อยขวา เออร้อย อ้าวมีเหลี่ยมมาชี้กันไปแล้วก็ชี้กันมา แข้งขวาต่อยขวา ล็อก หักเอ้ย อึ้งเลยลงไปไปไม่เสียหายนะ
เอาแล้วครับ
โอ้โห
ยกสามครึ่งทาง
ล็อกล็อก เท
เอาอีกแล้ว
อีกแล้ ว โอ้สามครั้งแล้ว สามครั้งแล้วแม่สาวสวยจากปรางกูล็อก ล็อกในอ่าขวาไป ทุบอีกแล้ว โอ้ อ่าแล้วจะช้ามาแล้ว
เอาแล้วลุกช้าแล้วทีนี้
สี่ สี่ครั้งแล้วอ่าแข้งซ้ายลำตัวล็อก ขวาแล้วก็ครั้งที่ห้าโอ้ อ่าห้าครั้งเอาขวาไหนหนักขึ้นมา ห้าครั้งแล้วโอ้ อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้น โอ้โหต่อยซ้ายขวาล็อก อ่าขวามาล็อกมา ล็อกไป โอ้ ซ้ายขวา โอ้ เฉียดอยู่เฉียดไปครับ ต่อยขวามาล็อกล่างอ่า ขวายัง ยัง ยังใครตีครับอ่าแยกแยกแยก
โอ้ต้องบอกว่าพอๆกันครับพอๆกัน
เออ โอ้โห นี่เก๋าครับเก๋ากับสุดล็อก ขวาครับเอ้เอาหกครั้ง
เอาอีกแล้ว
อ้าวหกครั้งโอ้โห หกครั้งแล้วอ่ะลงหกครั้ง เออต่อยขวาตัวขวาล็อก เข้าขวาขวา โอ้ โอ้ย อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้นถีบซ้ายต่อยขวาซ้ายขวา เข้าขวา ออก ขวามาเยอะเจ็ดเจ็ด
โอ้เจ็ดครั้งแล้ว
อ่าเจ็ดครั้งอ่าขึ้นมา อ่า ลุกขึ้นมาช้าแล้ว โอ้ แข้งขวาต่อยขวา อ่าล็อกในตีแล้วก็ขวา ล็อกโอ้ ยัง เจ้ โอ้ อยู่ที่ใจกันอยู่ที่ใจ เอาขึ้นมาก่อนแล้วสองครั้งแปดครั้งแล้ว หมดยกครับหมดยกหมดยก สามเป็นแปด อ๋อต้องดูว่าหัวจิตหัวใจครับใครจะดีกว่าครับเอาแข้งขวามา ออกได้ออกเลยครับจับในแล้วหักมาใครตีใครครับจับในครับ อ้าวซ้าย แข้งขวาต่อยขวา ลงล่างมาแล้วก็เท เอา เอาเอาขึ้นไปแล้วครับ แม่เก๋ากับสด แข้งเอาต่อยซ้ายลำตัว ทีมขวาต่อยขวา โอ้จับได้ตีแล้วก็ขวา โอ้ เออ โอ้โอ้ เอาตีแล้วก็ซ้ายเอาเอาอย่ายุบอย่าย่นกันแล้วกันครับ ว่าได้ว่าเลยครับ ดูนี่ก็ต่อยขวาเข้าขวาเอ้ยขวามาซ้ายไปขวาไป โอ้ เอาขวา หักเท โอ้ เฮ้เฮ้เฮ้ เอาอีกแล้วเป็นแฟนครับ แม่ ทีบไปซ้ายขวาไป ต่อยขวาล็อกล่างล็อก ขวา โอ้ ขวาขวา โอ้แยกครับแยก เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ทีซ้าย ล็อกตีแล้วเข้าซ้ายเอาขวาโอ้ยเข้าซ้ายดอกนี้เฮ้ยเฮ้ยศอกขวา เอาเอา ยังเข้าขวามาขวาไป ล็อก ตีแล้วเข้าขวา โอ้ตีแล้วเข้าซ้ายขึ้นขวามา หักเอ เอาอีกโอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้โห ชิงกันอยู่ชิงกันไปครับเอาไหนครับล็อกใครตีใคร ซ้าย หมดยกที่สี่ครับหมดยกที่สี่ อ่า โอ้ทำได้ทำมาได้เลยครับ เอาเจ็ดยกแห่งการรอคอยครับยกแห่งการรอคอยดันดัน ตีแล้วเข้าซ้ายล็อกมาตีแล้วเข้าขวาซ้ายซ้ายเอาซ้ายมา เอออ้าว แม่มีใส่เอวครับ แม่ใครคิดผิดใครคิดถูกกันอย่างนี้ เออ เออทำได้ทำเอาออกได้เอาเลยครับยกที่ห้าแล้ว ยกสุดท้าย หมดยกที่ห้ายกสุดท้าย โอ้ รับที่ธีรวัฒน์ยอดเยี่ยม กิติชัยงามวิไล แล้วก็ไปวรกิจจันทราพร โอ้ ไปที่สาวหล่อครับสาวหล่อ โอ้ ก็บอกแล้วว่าอย่าลุมอย่าลุม อย่าลุม